สวัสดีครับนักเรียนนะครับ ก็กลับมาเจอกับครูอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวครูจะมาทำ มาทำใบงานนะครับ บทกลับพีทาโกรัสนะครับ วันนี้ง่ายๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วก็ให้นักเรียนทำข้อที่เหลือแล้วกันนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบงานเดิมนะครับ ของครูทำไว้ปีที่แล้วนะครับ อ่าใบงานที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ บทกลับพีทาโกรัส อ่าข้อที่หนึ่งนะครับคำสั่งบอกว่ารูปสามเหลี่ยมที่กำหนดกำหนดให้นะครับ ความยาวของด้านต่อไปนี้นะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไม่ นะครับการที่จะกำหนดให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือให้หรือไม่นะครับ นักเรียนนะครับ นะครับ การที่มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่นักเรียนก็ต้อง ทราบทฤษฎีเดิมนะครับ ทฤษฎีเดิมนะครับ ที่ก็บอกว่านะครับ c ยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ a ยกกำลังสอง บวก นะครับ b ยกกำลังสอง ไอตัวเนี้ยนะครับนักเรียนต้องทราบนะครับต้องทราบโดยปริยาย อีกนักเรียนต้องทราบจากตัวนี้นะครับ จากทฤษฎีตัวนี้ สิ่งที่นักเรียนต้องทราบนะครับ จะสังเกตว่าที่ทำมา c นะครับ คือ นะครับ ด้าน ที่ ยาว ที่สุดนะครับ อีกสองด้านที่เหลือนะครับ ก็จะเป็น A กับ B นะครับ ก็คือ นะครับ ความ นะครับยาว ของ ด้าน ที่เหลือ นะครับ จากสามตัวนี้นะครับ ก็จะสามารถพิสูจน์ได้ว่านะครับ ตัวเลขหรือด้านที่เขาให้มาทั้งสามด้านเนี่ยความยาวของสามด้านของรูปสามเหลี่ยมที่เขาให้มาเนี่ย ถ้ามาประกอบกันแล้วข้อใดเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับข้อใดไม่เป็นเอามาดูข้อที่หนึ่ง นะครับ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนให้เจ็ดนะครับ ให้เก้าให้สิบห้ามา นักเรียนต้องหาว่าหา C อะไรคือด้านที่ยาวที่สุดนะครับนักครูให้ตัวนี้เป็น C นะครับ อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B เจ็ดกับเก้าอะไรจะเป็น A เป็น B ก็ได้ แต่สำคัญคือ C ต้องเป็นสิบห้านะครับ จากเราก็เอาสูตรตัวนี้มาใส่ นะครับ แทนที่เราเขียน c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะเราเขียนสิบห้าไปเลย สิบ ห้ากำลังสองเท่ากับ a คือ เจ็ดกำลังสอง บวก b คือเก้ายกกำลังสอง สิบห้ากำลังสองนะครับสิบห้ากำลังสอง สิบห้ากำลังสองหมายความสิบห้าคูณกันสองครั้ง นะครับสิบห้า คูณสิบห้า มันได้เท่ากับสองร้อย ยี่สิบห้า นะครับตัวนี้ นะ สิบห้า สิบห้า เป็นสองร้อย ยี่สิบห้า นะครับเจ็ดกำลังสองคือเจ็ดคูณกันสองครั้งเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า บวกนะครับเก้ายกกำลังสองนะครับ เก้าคูณกันสองครั้งเก้า เก้า แปดสิบเอ็ด นะครับ สองร้อย ยี่สิบห้า มาบวกตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ลดหนึ่งนะครับ แปดบวกสี่สิบสองทดหนึ่งเป็น สิบ สาม สองร้อยยี่สิบห้านะครับเห็นเครื่องหมายเท่ากับไหม นะครับมันเท่ากันไหมครับ สองร้อยยี่สิบห้านะครับไม่เท่ากับ ร้อย สองร้อยยี่สิบห้าจะเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบเป็นไปไม่ได้ข้อนี้นะครับไม่จริงนะ ไม่จริง ถ้ามันไม่จริงนะครับตรงนี้มันไม่จริงมันจะไม่เท่ากัน ถ้าตรงนี้ไม่เท่ากันหรือไม่จริงนะครับจะตอบว่า นะครับ ไม่ เป็น นะครับ สามเหลี่ยม นะครับ มุมฉาก นะครับลักษณะโจทย์จะเป็นอย่างนี้นะครับ มาดูตัวอย่างข้อที่สองนะครับ ตัวอย่างข้อที่สองอันดับแรกนะครับ นะครับนักเรียนก็ ไปหา C นะครับจากข้อมูลที่ให้มาห้า สิบสอง สิบสาม นะครับ นักเรียนหา C C คือด้านที่ยาวที่สุดดังนั้นผมให้ตัวนี้เป็น C อ่ะสลับกันว่างให้ตัวนี้เป็น A ให้นี้เป็น B ครูบอกว่าถ้าหา C เจอแล้ว ใช่ไหมครับ อันเนี้ยอันไหนเป็น A เป็น B ก็ได้นะครับเราก็มาตั้งเลย สิบ สามยกกำลังสอง จะเท่ากับ นะครับ A คือสิบสอง สิบสองยกกำลังสองบวก B คือห้า ห้ายกกำลังสอง นะครับสิบสามกำลังสองได้อะไร สิบสามคูณกันสองครั้งนะครับได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะ ตัวนี้สิบสามคูณสิบสามนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ ต่อไปแม่สิบสอง สิบสองกำลังสอง สิบสอง สิบสองเป็นหนึ่งร้อย สี่สิบสี่รู้อยู่แล้วนะครับ ห้ากำลังสองหมายความว่า ห้าคูณห้าได้ ยี่สิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าอ่ะนี้บวกกันสี่บวกห้าเป็น เก้านะครับ สี่บวกสองเป็นหกครับหนึ่งร้อยไม่มีตัวบวกออกมา เขียนว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้านี่ข้อความเป็นจริง นะครับเป็นจริงถ้าเป็นจริงแบบนี้แสดงว่า นะครับ สาม อ่ะเป็นนะครับเป็น เป็นสามเหลี่ยม มุม ฉากนะครับ ถ้าลักษณะนี้นะครับนะ นักเรียนดูตรงนี้นะครับ <coughs> ที่มันไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะว่าหามาแล้วนะครับสองฝั่งเนี้ยไม่เท่ากัน นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยสามไอ้สองร้อยยี่สิบห้ากับหนึ่งร้อยสามสิบไม่เท่ากันจึงไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ข้อนี้นะครับหามาแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเก้าฝั่งนี้ก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สองฝั่งนี้เท่ากันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ อ่ะนะครับส่วนข้อที่สามนะครับ กับข้อที่สี่เนี่ย ครูให้นักเรียนทำนะครับทำส่งมาให้นะครับโดยเขียนใส่กระดาษ